แสนพล เก้าปฏัก ธงสยาม ครองแชมป์คนใหม่ศึกมาตุภูมิมวยไทย สำหรับการแข่งขันศึกมาตุภูมิมวยไทยตามโครงการ มวยไทยมอเตอร์แลนด์ จัดโดยสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยหรือ พี เอ ที ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย สมาคมสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรี และจังหวัดราชบุรี เพื่อยกระดับมาตรฐานมวยไทยภายในประเทศ และรองรับการเจริญเติบโตของมวยไทย เพื่อความเป็นเลิศสู่สากล เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬาจังหวัดราชบุรี แฟนมวยให้การสนับสนุนเข้าชมจำนวนมาก โดยมีการแสดงสดนาฏยุทธมวยไทยจากนักเรียนโรงเรียนน้ำพุเปิดงาน สำหรับการประกบคู่มวยเป็นการทำงานของกลุ่มพลังใหม่ นำโดยโปรโมเตอร์สมหมาย สกุลเมตตา ชูโรง ด้วยการป้องกันแชมป์ประเทศไทย สอง คู่ โดยคู่แรก แลมโบ้ มรัตนบัณฑิต แชมป์รุ่นเวนเตอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ แพ้คะแนน แสนพล สสมหมาย คู่สอง ไพโรจน์น้อย ศรีสุริยันโยธิน แชมป์รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ แพ้ ที เค โอ เก้าปฏัก ซินบี มวยไทยยก สาม ผลมวยคู่อื่นๆ ชิงแชมป์ราชดำเนิน รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ เพชรมณี สจารุวรรณ แพ้คะแนนธงสยาม วสุริยนต์ จอมโหด ชเกตวีนา ชนะคะแนน ขนองศึกกกัมปนาท ทรงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์ แพ้คะแนน ขุนศึกน้อย ยูฟ่าบูมเด็กเซียน ดินเนื้อทองหมวดพง หนึ่งเก้าหนึ่ง แพ้คะแนน ขุนศึกเล็ก ยูฟ่าบูมเด็กเซียน ลายไทยลูกเจ้าพ่อกุมภกัน ชนะ ที เค โอ คมเคียวสิทธิ์ ปอสาม ยกสอง มาเรียแลม เอฟ เอ กรุ๊ป นักชกชาวอังกฤษ ชนะคะแนนพิกุลทอง ซับปรีดา หนองกระถิน สิทธิ์ปจว ชนะคะแนน เพชรมหาชน ปอเฟื่องประยูน บัวชมพู พอเมืองเพชร ชนะคะแนน เสือน้อย ชบัญชาเมฆ